สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้มาทำบุญใส่บาตรให้ช้าง
ว่าอะไรข้าวติดจมูกนี่วะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องพลายทองคำนะครับวันนี้เรามาทำบุญใส่บาตรให้ ตามน้องช้างน้องพังนิโคของพ่อผู้ใหญ่เมาหรือของ ของพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับ นี่ครับ มีญาติโยมตอนนี้เรามาถึงวัดกันแล้วครับ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องกำลัง
นูดีคำคูณบุญยืน
เออ
แสน
อืมตอนนี้พ่อแม่พี่น้องกำลังใส่บาตรกันครับนี่ครับคือ
ของคำคูณ
ผมมีหลายเชือกครับไม่ใช่มีแต่เชือกเดียวครับของ
อันนี้ของบุญยืน
อ๋อ
นั่นของคำแสน
ของพ่อใหญ่คำแสนของ
ของพ่อใหญ่คำแสนของตาเล
ของพ่อใหญ่พิชิตครับของพี่เลนครับของเชือกแรกที่ได้ล้มลงไปเขาก็มาทำบุญร่วมด้วยครับ มีกองผังนิโคก็มีแล้วก็อะไรอีกนะยาย
อันนี้ของยายของยายบุญยืนของยายเทง
อ๋อยายบุญยืนของยายนี่นะครับมีหลายเชือกครับแล้วก็
อันนี้ของของยาย
ของหนูดีบ่
หนูดีกับคำคูณสองเชือก
น้องดีกับคำคูณสองเชือกนะครับ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วย
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่เป็นของกินที่ช้างชอบมีกล้วยแตงโมแล้วก็หญ้านี่มีมะขามมีมะขามด้วยมีอ้อยด้วยมะขามก็เป็นยานะครับเป็นยาระบายเป็นอะไรดีของดีครับดีมากๆแล้ว นี่เป็นกับ เรามาดูนี่เป็นกับข้าวกับปลาที่เตรียมมานะครับ มากเยอะแยะมากมายครับ นี่เป็น กระดูกของพังน้องนิโคนะครับนี่ครับ คุณพระคุณเจ้าก็ได้มา ทำแล้วครับเดี๋ยวครับ นี่คือในศาลาวัดของเราที่เคยถ่ายให้ท่าน เอฟ ซี และพ่อแม่พี่น้องได้ดูบ่อยๆครับ วันพระเราก็จะมาทำบุญบ่อยๆแต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายลงไปครับเดี๋ยว เราจะไปติดตาม กันอีก นะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะไปทำบุญเราก็จอดแวะถ่ายดู ทำเลสระน้ำที่กระดูดไว้เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับ ก่อนทางเข้าวัดครับดูครับนี่ สวยงามมีดอกบัวเกิดอยู่ใต้นู้นด้วยครับ สวยงามมากครับนี่น้ำทะเลน้ำยังไม่ลึกเท่าไหร่ครับกำลังดูดครับ มี เรือดูดอยู่สองลำครับ แมคโครกำลังปรับปรุงพื้นที่ครับนี่ครับ เลยถ่ายท่านผู้ชมได้ชมได้ดูครับ ต่อไปหมู่บ้านวัดของเรา ก็จะมีน้ำใช้แบบ ไม่อดไม่อยากครับนี่คือเพน้ำประปาครับ ที่เราดูดไปใช้ทุกวันนะครับ น้ำจะลึกอยู่ทางนู้นครับเขากำลังเริ่มดูดไล่มาเรื่อยๆนะครับ เป็นนี่ก็จะขยายเป็นที่เป็นทางเข้าวัดไปเลยครับเป็น ทาง เห็นผู้ใหญ่เหมาบอกว่าจะทำเป็น แบบถนนใหญ่กว้างแบบนี้อ้อมสระไว้เป็นที่ออกกำลังกายไปเลยครับนี่รอบๆสระนี้นะครับ ไว้ คน ต่อต่อไป ได้มาออกกำลังกายเล่นแถวนี้ครับ ว่างๆยามเย็นยามเช้าออกมาวิ่งออกมาออกกำลังกายนะครับ ทำเป็นพื้นที่นะครับ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่คือเป็นงบประมาณที่ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ขอมาครับ ก็จะเป็นการ บำรุงพัฒนาไปเรื่อยๆครับต่อไปวัดของเรา ก็จะเจริญไปข้างหน้านะครับ เลยถ่าย เอฟ ซี ได้ดูครับผม มีเรือดูดนี่ครับต้องใช้เรือดูดเลยครับแต่ก่อนใช้แมคโครขุดน้ำไม่พอใช้ครับ แต่นี้จะเป็นใช้เรือดูดเลยครับ น้ำอยู่ไกลๆนู้นจะเขียวใสมากครับแต่ตรงนี้ยังตื้นอยู่ครับก็จะดูดไล่มาเรื่อยๆครับ ให้มันลึกเป็นน้ำประปาไว้ให้หมู่บ้านใช้นะครับ นี่ก็จะขยายทางเป็นทางใหญ่แบบนี้เข้าวัดไปเลยครับนี่ ต่อไปจะสวยงามครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้ ทำเป็นที่ออกกำลังกายให้ชาวบ้านได้ออกกำลังกายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็เราไปชมการ ทำบุญในเช้านี้กันต่อไปครับ นะครับหลังจาก ดูที่สระที่นาแล้วก็มา ทำบุญเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ออกมาดูบริเวณวัด ของเรานะครับมีเป็นสระน้ำที่ทางวัดจะถมแล้วนะครับมีแต่รอ ดินจากการลอกหนองบิงอีกทีหนึ่งครับนี่เป็นที่ตักบาตรบนหลังช้างที่เรา ทำไว้เมื่อ ปีก่อนครับก็ผุพังไว้ เราจะ ปีนี้ว่าจะสร้างใหม่แต่ได้งบมาไม่พอก็ได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปดูครับนี่ครับดินกำลังสร้างกำลังถม ครับแมคโครกำลังพัฒนาเป็นหนองน้ำ มาดูครับ เงินจากที่ เอฟ ซี ได้ช่วยบริจาคทำบุญสร้างศาลาสร้างที่ตักบาตรบนหลังช้างก็ได้กระทำไปได้พอ ประมาณแล้วนะครับนี่ ครับ แต่ยังยังไม่พอครับเงินยังขาดเหลืออีกเยอะนะครับ ยังขาดงบประมาณอยู่อีกเยอะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ตักบาตรบนหลังช้างที่เราได้ ร่วมแรงร่วมใจร่วมศรัทธากันมาช่วยสร้างก็ได้ มาครึ่งหนึ่งนะครับ ของปีนี้นะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ ร่วมด้วยช่วยกันได้ช่วยบริจาคกำลังทรัพย์กำลัง กายแรงกายแรงใจมาช่วยครับนี่ครับ ที่ตักบาตรของเราได้สร้างที่เราได้หางบมาสร้างปีนี้ ก็ได้ได้ประมาณนี้ครับได้ครึ่งหนึ่งครับ แต่พอดีปีนี้ไม่ได้จัดงานด้วยก็ ยกเลิกไปครับรอปีหน้าดูปีหน้าเป็นอย่างไรจะได้งบมาสร้างต่อไปจาก นี่ไปถึงนู่นนี่นะครับนี่รองบประมาณครับจะสร้างต่อให้เสร็จนะครับ เราไปดูศาลาที่เราสร้าง แต่ปีนี้ตัวศาลาเสร็จแล้วครับ ยังเหลือ ชายคาที่ยื่นออกมาอีกได้แต่โครงครับยังขาดสันไทยนะครับ นี่ต้นไม้ต้นโพนี่เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ครับใบใหญ่ๆนี่ครับไม่รู้จักชื่อครับ ไม่ได้ถามพระอาจารย์ครับ ได้ปลูกเมื่อปีที่แล้วแต่ต้น เริ่มใหญ่เริ่มอีกห้าหกปีข้างหน้านี่ร่มเย็นเลยครับต้นโพ ปลูกไปเยอะมากครับนี่เป็นศาลา ลานธรรม ที่ เอฟ ซี และทุกท่านเคยได้ช่วย บริจาคเงินมาช่วยสร้างครับ ตัวศาลาเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะสร้างชายคายื่นออกมาอีกแต่ ได้แต่โครงสร้างครับยังเหลือสันไทยครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ มีจิตศรัทธาอยากมาร่วมสร้างร่วมทำบุญกับเราก็เรียนเชิญได้นะครับนี่ รอปัจจัย จากผู้ใจบุญอยู่ครับ นี่ช่างก็ได้มาทำงานนะครับ จะขึ้นเป็นพระอาจารย์ว่าจะขึ้นแต่โครงไว้เฉยๆครับ สันไทยไว้มุงทีหลังครับวันนี้ก็พา ควานสาวของเรามาเดินเที่ยวชมด้วยครับดูครับ <laughs> อันหน้านี้ครับไป <laughs> ไม่กล้ามองกล้องครับ นี่ครับ ยังขาดงบประมาณขาดปัจจัยที่จะร่วมสร้างให้เสร็จอยู่เยอะครับเสามีแต่เสาต้นใหญ่ๆนะครับนี่ มีแต่เสาต้นตะเคียนทั้งนั้นครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่ กอดไม่หุ้มนะครับนี่ ได้ยินพระอาจารย์ท่านว่า งบประมาณที่จะซื้อสันไทยก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นนะครับ แต่ยังไม่มีครับแค่ บวกลบคูณหารดูว่าจะใช้งบเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เสาครับ เฉพาะตัวศาลานี้หมดไปสามแสนกว่าครับ มี ท่านผู้ใจบุญ ทางกรุงเทพนะครับได้ ให้งบสนับสนุนมาครับสามแสนนะครับแล้วก็ชาวบ้านร่วมสมทบด้วย ก็เป็นเสร็จตัวศาลาแต่ ตัว เทิบข้างนี้ยื่นออกมานี่ยังไม่มีครับได้แต่เหล็กเงินเหลือมาจากตัวศาลานี่ครับเลยซื้อเหล็กมา ขึ้นโครงไว้ครับแต่ไม่มีงบที่จะซื้อสันไทยมามุงครับ อาจารย์ก็บอกว่าขึ้นแต่โครงไว้ก่อนครับรองบประมาณรอญาติโยมผู้ใจบุญใจมีใจบุญใจศรัทธา มาช่วยค่อยสร้างค่อย ทำต่อนะครับ นี่เป็นศาลาลานธรรมครับ รอบๆมีแต่ต้นโพ กำลังปลูกขึ้นครับดูครับ อีกสี่ปีห้าปีข้างหน้านี่ร่มรื่นครับ กำลัง กำลังจะเขียวชอุ่มครับโดนฝนเมื่อวันสองวันนี้ครับดู เงียบสงบร่มเย็นนะครับไม่มีแล้วอยู่กลางทุ่ง เลยครับนี่ รอบๆล้อมไปด้วยแม่น้ำมูลนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ รวมทั้งหมดก็ หกสิบหรือเจ็ดสิบไร่ประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่มีโฉนดเป็นที่สาธารณะ ชาวบ้านศรัทธาก็เลยมายก สร้างเป็น วัดครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องเราครับช่องพลายทองคำครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ใครมีจิตศรัทธาที่จะร่วมสมทบบริจาคก็เรียนเชิญได้นะครับติดต่อมาที่ช่องของเราก็ได้ครับผม จะขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ